ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอและจะเร็วขึ้นมากไปเรื่อยๆที่ทุกคนต้องยอมรับไม่มีใครที่จะหยุดการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในโลกดิจิทัลและช่องว่างระหว่างวัยที่จะห่างกันมากขึ้นสังคมไทยก็ไม่พ้นจากกระแสการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะที่สังคมไทยจะเดินไปสู่สังคมผู้สูงอายุจนเต็มรูปแบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมีคนอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกฝ่ายโดยเฉพาะรัฐบาลที่ทำหน้าที่บริหารประเทศฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการและแกนนำทุกฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวทั้งสนับสนุนคัดค้านการออกมาชุมนุมขับไล่ลุงตู่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพื่อสร้างกติกาให้เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นที่พึ่งและทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เห็นอนาคตตัวเองได้ต้องไม่เหมือนกับรัฐบาลชุดนี้บริหารประเทศอยู่แบบมีภาพของการสืบทอดอำนาจขาดความรู้ความสามารถเล่นพรรคเล่นพวกกำจัดฝ่ายตรงข้ามโดยใช้หลักกฎหมายแบบสองมาตรฐานกำจัดคนคิดต่างและที่สำคัญยังมีความเคลือบแคลงปัญหาคอร์รัปชันที่ไม่ต่างจากหลายรัฐบาลที่ผ่านมาหากลุงตู่และฝ่ายสนับสนุนยังฝืนที่จะยื้อและนำกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาใช้อย่างเข้มงวดกับเด็กนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่ออกมาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลลุงตู่อยู่ในขณะนี้มีแต่จะสร้างสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้นไปอีกย่อมไม่เป็นผลดีของชาติโดยส่วนรวมสิ่งที่สำคัญลุงตู่และทุกฝ่ายต้องออกมายอมรับก่อนว่าจะหยุดการเปลี่ยนแปลงในโลกที่จะเกิดขึ้นไม่ได้ฉันใดลุงตู่และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องทำคือการเข้ามาบริหารการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นให้ลงตัวและประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุดไปเต็มๆไม่ใช่ในหัวมีแต่คิดจะกำจัดคนคิดต่างด้วยการนำกฎหมายอย่างเดียวมาใช้เท่านั้นครับชัดเลยสิงห์เชิงดอย